Anh yêu em rồi.
โคนิจิวะก็กลับมาพบกับผม RiKuGZ กับเกม Terraria กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันกับช่วง How to Play กันอีกเช่นเคยเนาะ เนื่องจาก part ที่แล้วนะครับผมนะในคลิปที่แล้วน้องเขาสงสัยนะเกี่ยวกับไม้กวาดนะครับว่าอ่าไม้กวาดที่ขี่เนี่ย summon ไม้กวาดเนี่ยหามาจากไหนนะครับซึ่งในคลิปนี้เรามีคำตอบนะครับผมนะ นะครับผมก็จะมาสอนหากันด้วยนะครับซึ่งวิธีการหาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับสำหรับ summon ไม้กวาดนี้นะครับส่วนวิธีการได้มาเนาะเดี๋ยวก็ค่อยพูดถึงกันอีกที นะหน้าตาของกา summon เนี่ยจะ drop จะเป็นหน้าตามานี้นะหน้าตาของไม้กวาดนะครับผมนะมันจะเป็นไม้กวาด summon นะครับผมนะที่สามารถเอามาใส่ช่อง inventory ในส่วนตรงตรงนี้ได้นะเอาไว้เรียกนะครับผมนะ สามารถกดใส่ในช่วง summon ขี่นะครับผมนะซึ่งหาได้ใน Master Mode และ Expert Mode เท่านั้นนะครับไม่สามารถหาได้ในโหมดคลาสสิกเนาะ นะครับเป็นของ อที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันหนึ่งจุดสี่ นะครับผมนะ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมนะจะ drop ได้ในก็ต่อเมื่อเราได้ทำการสู้กับแพนเทอร่าแล้วเท่านั้นนะครับผมนะ ถ้าโลกใครที่ยังไม่สู้กับแพนเทอร่าก็จะไม่สามารถ drop ได้เพราะว่า อ่า ไอ้บอสอ่าที่เราจะเรียกสู้อ่ะมันจะต้องผ่านบอสแพนเทอร่าก่อนนะครับถึงจะไปฟาร์มไอเทมมา craft บอสได้นะแต่สำหรับใครที่แบบว่าเออเอามาจากเซิร์ฟอื่นแล้วมาเล่นในเซิร์ฟตัวเองนี่ก็สู้ได้นะครับผมนะก็ drop ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะ drop ได้ในแค่ Master Mode นะครับผมแล้วก็ Expert Mode เท่านั้นนะครับจะไม่สามารถ drop ได้ในโหมดคลาสสิกนะครับผมนะซึ่งอัตราการ drop จะอยู่ที่ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเราไม่ผิดนะจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ นะครับผมนะ ซึ่ง drop ได้จาก monster ที่เป็นต้นไม้ใน อีเวนท์ที่มีชื่อว่า Pumpkin Moon นะครับผมนะส่วนไอเทม Pumpkin Moon ก็จะเป็นหน้าตาวันนี้นะหน้าตานี้เลยนะครับผมนะ โอเคตอนนี้เราจะก็จะมาสู้กันนะโอเคเราจะมาสู้แล้วก็ดูกันไปด้วยนะครับว่าจะจะ drop ให้เราสักอันหรือเปล่าเนาะ นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปที่ที่สู้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ กด buff แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค นะครับผมก็จะมาเรียกสู้ให้ดูกันเลยนะครับผมนะก็จะเป็นยังไงก็จะนะเนาะจะมาดูกันโอเคกดเรียกมาเลย ก็ทำการสู้กับพวกตัวธรรมดาพวกนี้ไปก่อนเรื่อยๆนะจนกว่าจะขึ้นสู่ wave ที่สูงที่สุดนะครับผมนะ จนกว่าจะขึ้นสู่ wave ที่บอสต้นไม้มานะซึ่งน่าจะอยู่ประมาณ wave ห้า wave หกเนาะถ้าเราไม่ผิดนะ จะอยู่ที่ประมาณ wave wave ห้า wave หกนะอันนี้ตามที่ผมเดาถ้าเดาผิดนะครับผมนะ โอเค ส่วนไอเทมเรียกอ่าอีเวนต์ Pumpkin Moon เดี๋ยวใครอยากรู้เนี่ยถ้าใครอยากรู้วิธีการ craft เดี๋ยวจะมาสอนวิธี craft ทีหลังเนาะมันก็ไม่มันก็ไม่ถือว่าเป็นการสอน craft ยากนะหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วเนาะ โอเคครับเข้าสู่ wave ห้าแล้วนะครับผมนะตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์โอเค เข้าสู่ wave ที่ห้ามาแล้วนะครับตัวแรกนะครับนี่จะเป็นหน้าตาต้นไม้แบบนี้เลยนะครับในขีดเลือดข้างบนหัวนะถ้าใครดูได้นะ อ่าโอเคฆ่าแล้วตัวหนึ่ง drop หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ ราชาความคิดมาแล้ว เพราะราชาความคิดนี่ไม่มีนะมันมันจะไม่มีไม้กวาด drop มันจะ drop จะ drop แค่จากไอ้ตัวต้นไม้นะครับผมนะ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเพราะว่าโดนไล่โดนราชาคินกระทืบ โอเคต้นไม้ โอเค มาอีกตัว จะพยายามเคลียร์ไว้ไปเลยที่สุดที่ทำได้นะแต่มันที่จริงมันก็ขีดถึงเราเคลียร์เร็วไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่าตอนนี้มันคือยังไงบอสจะถึงบอสมันจะกว่าจะช้านู่นนะฮะมันตอนเราเคลียร์ไว้สูงที่สุดมันก็มันจะไม่จบเนาะ โอเค ยังไม่เห็นมีวิแววนะครับโอเคเจ้าตัวต้นไม้มานะก็ฆ่าไปนะมันจะเป็นต้นไม้ที่โจมตีแรงนะมันจะยิงนิวเคลียร์ได้ด้วยนะนิวเคลียร์กระสุนไฟแบบนี้ได้อะไรมา ช่างมัน นะตอนนี้ให้ดูไว้นะว่าเรามีไม้กวาดแค่เดียวเนาะนะครับผมนะเราจะสู้อีเวนต์นี้ให้เสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บรวดรวดเดียวเลย แต่บางทีเราจะปล่อยให้ item ทั้งหมด drop เยอะไม่ได้นะผมนะเพราะว่าถ้า drop เข้ามา drop เยอะเกินไปมันจะ เข้ามา drop ซ้ำกันเยอะๆนะมันจะทำการ drop มันก็ทำการรีรีรียูสรีมูฟรีมูฟของทิ้งไปเลยนะครับก็คือจะรี item ที่เรา drop ไว้หายไปเลยนะ item ชิ้นเก่าที่มัน drop อันแรกไว้เนาะ มันจะหายไปเลยนะครับผมนะฉะนั้นให้เราพยายามเก็บ item ในช่วงต้นๆไว้ให้ได้นะครับผมนะถ้าเป็น item สำคัญก็รีบๆเก็บไว้นะอย่าไปปล่อยไว้นานนะ เมื่อ item มัน drop ซ้ำกันไปเรื่อยๆเยอะๆนะมันจะทำการ drop อ่า item มันชิ้นเก่าหายไปแล้วจะเอาอันอื่นมาแทนอย่างเช่น ถ้าสมมติเรา drop ไอ้คาถา summon ไปแล้วอะไรแบบนี้คาถา summon มุนไอ้ไอ้ตัวสมมติว่าเป็น Pumpkin อะไรแบบนี้นะครับผมนะ ถ้า drop ไปแล้วปุ๊บอ่าแล้วเราสู้กับ monster ไปเรื่อยๆจนแล้วทีนี้ monster มันดันไป drop ไอ้พวกเศษไม้อะไรเยอะๆเกินไปเนี่ยเออเศษไม้ดำๆอ่ะที่เอาไว้ craft ชุด summon อ่ะถ้า drop เยอะเกินไปนะครับมันจะหายนะครับไอ้ชิ้นชิ้นเก่ามันจะหายไปเลยนะครับแล้วชิ้นชิ้นใหม่ที่เป็นพวกเศษไม้จะมา drop เยอะแทนนะ ซึ่งพยายามพยายามฆ่าและเก็บไว้ให้ได้นะเก็บแล้วฆ่าและเก็บไว้ให้ได้เยอะๆนะครับผมนะ โอเค ตอนนี้เข้าสู่ wave สุดท้ายแล้วนะครับผมนะคือเหลือแค่สู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเช้าแค่นั้นเองพยายามมีเก็บหัวใจไว้ <laughs> ตอนนี้เรามียาดูดหัวใจเนาะเราไม่ต้องลงไปลึกมากนะผมนะ ยาเราสามารถดูดหัวใจในระยะได้นะครับผมนะไม่ต้องลงไปแบบถึงพื้น นะครับผมโอเคก็พยายามจะเคลียร์ไปเรื่อยๆก่อน ก็ตอนนี้เรามี Zenith แล้วเนาะเล่นอีเวนต์อะไรเราก็เล่นสบายขึ้นเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าจะสบายได้ขนาดนั้นเพราะยังไงเราก็ยังโดน damage จากมอนแรงอยู่ดีตายอยู่ดี <laughs> นะครับผมนะ ก็มอนที่ผมสู้นี่เป็นมอนใน Master Mode นะใครที่ยังไม่รู้นะครับผมนะ พวกอีเวนต์อีเวนต์ที่ผมสู้ตอนนี้ผมสู้ใน Master Mode นะครับผม โอเค ตอนนี้โดน Pumpkin ไล่ <laughs> ไล่เพียบเลย ตอนนี้ก็สู้ไปจนกว่าจะเช้าเลยนะครับผมนะก็ก็ใครที่ดูได้ก็ดูไปนะเผื่อจะได้เห็นอะไรดีๆอะไรแบบนี้เนาะ ตอนนี้ของของก็ drop เพียบเลยนะ drop จนแหลกเลยนะ <laughs> ความแหลกของดาบ Zenith ผงวกกับของ item ที่ drop บนพื้นแล้วเราไปเก็บ จะเป็นอะไรที่โคตรอันตราย โอเค อืม อ่ะ เอ็น พี ซี เราแตกซะงั้น โอเคดูครับโอ้โหดูของที่ drop เต็มพื้นนะต่อ drop เต็มเลยนะของที่อยู่บนพื้น <laughs> ถือว่า drop เยอะมากนะครับ damage ของเราตอนนี้อยู่ที่ หน่วยสิบร้อยพันหลักหมื่นเนาะ damage โดยรวมทั้งหมดเข้าเป็นหลักสามหมื่น กว่าซึ่งขึ้นที่สามหมื่นเศษๆเนาะ ยังไม่ขึ้นไม่สามารถ บวกถึงสี่หมื่นได้เนาะเอ๊ะเมื่อกี้นี่ห้าหมื่นป่ะ ไม่แน่ใจห้าหมื่นห้าพัน ไม่รู้เหมือนกัน ดูครับดูของข้างล่างที่ drop นะเต็มเลยนะฮะ ตอนนี้ไม่แน่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่า drop อะไรมาบ้างแล้วเนาะเพราะว่ามัน drop เยอะเกินไปเนาะ ของมันจะซ้ำกันเยอะมากแล้วมันก็จะ drop item ชิ้นเก่าหายไป <coughs> แต่ก็บอกว่างั้นแหละฮะเราก็น่าจะได้มาสักอันอยู่แหละนะครับผมนะเพราะตอนนี้เราก็ สู้ไปเรื่อยจนกว่าจะเช้าก่อนนะครับผมนะตอนนี้แต้มเราอยู่ที่สองหมื่น หนึ่งพันห้าร้อยแต้มนะ พอย พอยสูงสุดแล้วเหรอนี่หรือว่ายังไม่สูงสุด โอเคนะเพราะเห็นไหมใครเห็นแค่ข้างหลังมันจะมีไม้กวาดอยู่หนึ่งอันนะซึ่ง drop มาแล้วนะ แต่ว่าเราก็เก็บไม่ได้อยู่ดีเพราะของเราเต็มไปหมดแล้วนะครับผม <coughs> ที่จริงแล้วก็ไม่ต้องเน้นไอ้ตัว Pumpkin ก็ได้นะผมนะเพราะว่าเราต้องเน้นไอ้ตัวต้นไม้อย่างเดียวเนาะ เพราะตัวที่ drop ของที่เราต้องการมันอยู่กับไอ้ตัวต้นไม้นะครับผมนะตัวต้นไม้มันไม่ได้อยู่กับไอ้พวก Pumpkin ที่มันบินอยู่นะฮะ Pumpkin นี่มันแค่มากวนการต่อสู้โอเคตอนนี้สองหมื่นพันแต้ม สองหมื่นหกพัน ไวเวิร์นก็มาแต่ก็ตัวแตกไปก่อนพวก Pumpkin อุ้ย นี่ขนาดกินยาเข้าไปเนี่ย ยาคูเลือดแล้วก็ยาดูดเลือด ยาที่ดูดเลือดในระยะ ใกล้เช้าแล้วนะตอนนี้ตีสองนะฮะ ก็ต้องสู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเช้าแหละ อยากเอาอาวุธใหม่สู้นะแต่ว่าผมคิดว่าไม่ไหว <laughs> ไม่ใช่อาวุธใหม่อาวุธที่เรารีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะจะเอาไปสู้มากนะแต่ว่ามันผมดูแล้วไม่ไหว โดยสภาพเขาบอกไปสู้คงจะไม่ไหวดูของ drop เต็มพื้นเลย <laughs> ล็อกเซิร์ฟอีกแล้วนะ ตอนนี้เรา Pumpkin ไล่ฆ่ากี่ตัวไม่รู้ damage ทำโดยรวมอยู่ที่สองหมื่น สูงสุดอยู่ที่สามหมื่น ถ้าได้ผิดเซนิตนี่ทำสูงสุดถึงห้าหมื่น โอเคฮะเคลียร์มอนพวกเคลียร์พวกต้นไม้ไปเรื่อยๆ แล้วก็มาเจอกับ Pumpkin ไปอีก ตอนนี้แต้มที่สามหมื่นแล้วโอ้โหเยอะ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  Pumpkin เยอะมาก โอ้โห <coughs> ตอนนี้อยู่ที่ตีสามกว่าๆรอ ตีสี่ตีห้าอีกสองชั่วโมง ตอนนี้ชั่วโมงในเกมก็นับไปเร็วอยู่นะฮะไม่ถือว่าไม่ช้านับเร็วดีอยู่ ต้นไม้ <coughs> ไวเวิร์น ตีสี่ละ โอเคเคลียร์โทษข้างล่างต่อ แล้วความหินก็มาอีก <laughs> อะไรกันเนี่ย อือหืออือหือดอกละเก้าสิบ damage ไม่ใช่น้อยๆนะ damage จริงๆแรงนะน่ะ ถ้า damage เก้าสิบนี่ไม่ใช่ว่าเบาแล้วนะ โอเคครับ จบที่ สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ แต้มของเรานะ เพราะตอนนี้อยู่ที่ตีสี่แล้ว ช้าแล้วด้วย โอเค เรามาดูของที่ drop นะครับ อืม เกลือดกราน เกลื่อนกรานไปหมดเลยนะฮะ เกลื่อนกรานไปหมดเลย โอเคนะผมนะ เก็บไม่หมด <laughs> นะ เอาจริงคือเก็บไม่หมด โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วของที่ได้มาเรามาดูเลยนะครับ นะ ดูไม้กวาดที่ได้มาดิฮะ <laughs> ตอบเพียบเลยนะครับ ไม้กวาดแบบจัดเรียบของปุ๊บ อ่า โอเค เราได้ไม้กวาดมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้มาทั้งหมด ห้า ชิ้น แต่ความเป็นจริงแล้วมากกว่านี้นะครับ มันมากกว่านี้นะครับผมนะ มาจะไปดูกันว่าตรงพื้นมีอีกกี่เล่ม มีกี่อันเนาะ มีอีกนะ ตรงนี้มีชิ้นที่หกอยู่ตรงนี้นะ หก มีแซ่มีแซ่ใหม่ด้วย นะครับผม หก เจ็ดอันแล้วอยู่ตรงนั้น อันตรงนี้มีอีกหนึ่งอันใช่ไหม นี่ไง เป็นก้านเล็กๆอยู่มองไม่เห็นหรอก <laughs> ประมาณแปดเก้าอันแล้วนะ drop มาที่เดียวนะผมในอีเวนต์เดียว ถ้าเขาถ้าเราสู้ได้นะ ที่จริงไม่จำเป็นต้องสู้หลาย wave ก็ได้นะ สู้แค่ ไม่กี่ wave พอนะ สู้แค่ประมาณถึง wave ที่ห้าก็พอนะครับผมนะ ใน wave ที่ห้ามอนต้นไม้ก็เกิดแล้วนะ แล้วก็สู้กับมอนไปเรื่อยๆ สู้กับต้นไม้ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเจาะจงอะไรมากนะครับผม แต่ว่าไอ้พวกตัวที่ไม่น่ารำคาญจริงๆก็คือไอ้ตัวของบอสพวก Pumpkin Moon เนาะ ตัวตัวพวกของ Pumpkin มันจะน่าเกลียดไอ้พวกไอ้บอสตัวนี้ที่สุดแล้ว เพราะว่าถ้าเราจะเจาะจงไอ้ต้นไม้ต้นเดียวใช่ไหมเออ แล้วทีนี้ไอ้ตัวใหญ่อย่างพวก Pumpkin เนี่ยมันมา เราจะเจาะจงไอ้ต้นไม้ต้นเดียวไม่ได้แล้ว เพราะว่า Pumpkin มันจะกวนเรานั่นเองนะครับผมนะ แต่ก็สู้ประมาณสักสองตัวสามตัวก็มีโอกาส drop ให้แล้วนะครับผมนะ มันก็ drop ไม่ยากเพราะอัตราการ drop อยู่ที่ ประมาณสักถ้าเดาไม่ผิดจากในวิกิที่ผมไปอ่านมาประมาณที่ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ แนะนำนะครับผมใครจะ drop จริงๆสำหรับคนที่ไม่เก่งเรื่องของ Master Mode นะครับ drop ใน Expert Mode ดีกว่านะ <laughs> เพราะมันมันก็ตีไม่แรงด้วยอะไรแบบนี้เนาะ หรือว่าใครแบบเอออยากแบบถ้าอัตรา drop เยอะๆให้แนะนำเล่น Master Mode นะครับเพราะว่าอยู่ใน Master Mode อัตรา drop ค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์ drop เยอะกว่าใน Expert นะครับผมนะ แต่ว่าใครที่จะเอาไปเล่นในคลาสสิกนี่มันจะไม่ drop ให้นะ เพราะว่ามันจะเป็นเรียกว่าเป็นไอเทมของบอสนะเป็นไอเทมที่เหมือนเป็นไอเทมที่มาในเฉพาะ Master Mode กับ Expert Mode เท่านั้นคล้ายๆคล้ายๆของใน Expert นะครับผมนะ นะครับผมนะโอเคนะฮะคล้ายๆถุงคล้ายๆถุงบอสใน Expert ที่เราจะมีไอเทมบอสพิเศษของบอสแบบเนี่ยไอเทมแบบ ของบอสเอ่อในตัวเราไม่มีเนาะเพราะเราไม่ได้ใส่มาไม่เป็นไรนะครับผมนะโอเคนะครับก็สำหรับการหาไม้กวาดนะครับ ก็ มาบอกกันแล้วเนาะนะครับเผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็วิธีการหาก็ประมาณนั้นนะครับผมนะและของเหล่านั้นก็จะทิ้งไว้อย่างนั้นแหละเพราะ ออกเซิร์ฟไปเข้าเซิร์ฟใหม่อะไรแบบนี้ของมันจะรีอยู่แล้วเนาะนะครับผมส่วนของในตัวเนี้ย ก็ไปหา เอ็น พี ซี ซะ <laughs> ให้ เอ็น พี ซี ช่วยแก้ปัญหานะครับผมในการกดเข้าไปที่ตัว เอ็น พี ซี ปุ๊บจากนั้นก็กดไปที่ไอเทมของเราเลยนะเรียกไปเลยอืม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 วิธีการเคลียร์ของที่ดีที่สุด ได้ตังค์ฟรีด้วย ได้ตังค์เรียกว่าได้ฟรีไม่ได้ โอเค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 กดออกไปกดออกไปหมด ในอีเวนต์เดียวเราเล่นไปเราได้ตังค์มาเยอะเหมือนกันเนี่ยเก้าแพลทินัม โอเคนะครับเรียบร้อยประมาณนี้นะครับก็สำหรับพันหาก็ประมาณนี้เนาะนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับผมนะเพื่อไม่พลาดคลิปที่มาจากช่องของเรานั่นเองนะครับก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันขอบคุณที่เข้ามารับชมครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายหวังว่าจะได้ความรู้กันนะครับผม